เบิ่งเอาเด้อความแห้งแล้ง ความแห้งแล้งพี่น้อง
พริกเฮาก็มาล่อมมาแล่มละพี่น้องเอ้ย น้องเด้อ มาเบิ่งความแห้งแล้งพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แห้งละพี่น้อง เครือบักถั่ว บ่มีน้ำหด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งความแห้งแล้งเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง กล้วยหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้
น้ำก็บ่พอหดพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พริกเขือเฮาก็บ่พอน้ำที่จะหดพี่น้อง น้ำหนองสาก็แห้งก็
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งความแห้งแล้งเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งความแห้งแล้งเด้อพี่น้องเอ้ย ออกมาทั้งสวนพี่น้อง ส่วนน้ำเฮากะแห้งไปนำซุมื้อพี่น้อง
เบิ่งเอาเด้อความแห้งแล้ง ความแห้งแล้งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พริกเขือเฮา
พริกเฮาก็มาล่อมมาแล่มละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ส่วนน้ำเฮาก็แห้งไปนำซุมื้อพี่น้อง พี่น้อง กล้วยหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้ น้องเด้อ มาเบิ่งความแห้งแล้งพี่น้อง
เก็บตะไคร้สวยๆ จ้า
พริกเฮาก็มาล่อมมาแล่มละพี่น้องเอ้ย พริกเฮาก็มาล่อมมาแล่มละพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พริกเขือเฮา
กล้วยหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พริกเขือเฮาก็บ่พอน้ำที่จะหดพี่น้อง น้ำหนองสาก็แห้งก็
ออกมาทางสวน เครือบักกะทกลก ต้นกล้วยพี่น้อง
มาดูแลสวนคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
เครือบักกะทกรก ต้นกล้วยพี่น้อง พริกก็กำลังออกดอกชุดที่สอง พริกเฮาก็มาล่อมมาแล่มละพี่น้องเอ้ย
เก็บพริกเก็บเขือพี่น้อง
พี่น้อง กล้วยหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้ ออกมาทั้งสวนพี่น้อง ส่วนน้ำเฮาก็แห้งไปนำซุมื้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เวลาพาเลาะฮั้วเลาะสวนเด้อมื้อนี้เด้อ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลาออกมาทั้งสวนเด้อพี่น้อง พริกก็กำลังออกดอกชุดที่สอง
เก็บตะไคร้สวยๆ จ้า เบิ่งเอาเด้อความแห้งแล้ง ความแห้งแล้งพี่น้อง
จั่งใดน้อบ้านสวนข่อย น้ำก็บ่ค่อยเพียงพอพี่น้อง กล้วยหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง ออกมาทั้งสวนพี่
มาดูแลสวนคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย อดลงทุกวัน ฟ้าฝนก็บ่ตกพี่น้อง เบิ่งพริกพี่น้อง กำลังออกดอกรอบสอง
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลาออกมาทางสวนเด้อพี่น้อง
เบิ่งเอาเด้อความแห้งแล้ง ความแห้งแล้งพี่น้อง